สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องจ๋า สวัสดีตอนสวยๆ พี่น้อง ตอนนี้อยู่เถียงสาววันพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่งสมาชิกใหม่พี่น้อง งัวสาววันเพิ่นได้ลูก หักออกแล้วพี่น้อง มาบ่ทันซ้ำ ออกไวแท้ ตอนเพิ่นโทรหาบ่าวแป๊บนะ บ่าวแป๊บออกมาน่ะ ยังบ่ทันได้ออกซ้ำ มาเพิ่นว่าพ่อสาววันว่าออกแล้ว ได้ชาไปเบิ่งพี่น้องว่าได้ตัวเถิกคือตัวแม่ แต่ว่าน้องบ่ทันได้ออกดอก น้องก็ออกแต่ลูกมันพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน แต่ว่าสาววันเพิ่นอยู่สวนพู้น กับเขาบ่สุกบ่หน่อย แล้วก็เขาเอามาลา พาเพิ่นลงไปเลาะเบิ่งสวนพี่น้อง ไปเบิ่งพี่น้อง พ่อสาววันเผาอยู่ มื้อนี้เพิ่นบ่ได้เอางัวลงทุ่งพี่น้องนะ เอามาผูกไว้อยู่เทิง ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูกาลแล้วข้าวแล้วงัวมันอยากได้ลูกเด้อพี่น้องยามนี้ โอ้ ตัวเถิกคือตัวแม่นะ ได้ตัวแม่พี่น้อง แต่ว่าแม่มันเลียเอา เฮาก็ได้หว่างหนึ่งนี่ มาบ่ทันซ้ำพี่น้องเอ้ย เขาก็ออกเมื่อกี้นี่
กระเปะกระปะอยู่
แม่มันยังเลียเอาอยู่ ยังลุกบ่ได้
กระเปะกระปะอยู่นี่
ต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกคน
มันกระเปะกระปะอยู่นี่ นั่น เป็นอะไร
งัวบ่ทันเคยได้ลูกอีกเทื่อบ่
ยังแล้ว
งัวมันยังเป็นงัวแม่หัวสาวอยู่พี่น้อง เขาก็ได้ลูกครั้งแรก ยังรอแต่น้องมันพี่น้องบ่ทันออก น้องมันก็ใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมงบ่จัก
เออ
แต่ว่าน้องงัวนี่คันอยากให้มันออกไวนะ เอามันกินใบอ้อยพี่น้อง
เด้ ตัดมาให้
แต่ว่าเพิ่นตัดมาให้แล้ว
กินน้ำ บ่เฮิงดอก คันกินใบอ้อยกับน้ำ
กินใบอ้อยกับน้ำมันก็คราวเดียว ประมาณ 2 ชั่วโมงพี่น้อง
เอ้า เอ้า นั่น หันมานี่
ตะกี้เพิ่นว่าสิได้ดึงเอา
เป็นยังหนาวอยู่
ขี่รถมาเพราะว่าออกแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ทันซ้ำ สมาชิกใหม่ของสาววันพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้เป็นแล้วข้าวแล้วก็งัวมันเริ่มได้ลูกแล้วพี่น้อง
ยังอีกสามแม่บ่ได้เดี๋ยวนี้
ยังมานอยู่นะ
เอ้ย
ยังบ่ทันได้ออก
ยัง
ปาดพี่น้อง ยังงัวอีกสามแม่พุ้น
กำลังมานอยู่เดือนมานใหญ่แล้ว จักมื้อนั้นมันจะออกแล้วแม่ยัดแม่ตัวหนึ่ง แม่เฒ่าตัวหนึ่ง นมมันเบ่งอะไร
แต่ว่าเฮาสังเกตได้พี่น้อง เวลางัวสิได้ลูกนี่ มันสิมีความต่าง คืองัวเจ๊แหล่มื้อนั่นแหละ เอาขึ้นมาผูกไว้อยู่เฮือนนี่
เอ้า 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 น่า เอ้า ยังเซอยู่ ยังเซอยู่
ยังบ่ทันหันพี่น้อง ไคแต่ว่ามันตากแดดแล้วมันบ่ลมปานใด
ยังเซอยู่ ยังเซอยู่
แม่มันเลียเอาคราวเดียวมันก็แห้ง สมาชิกใหม่พี่น้อง มันก็ออกใหม่ๆ
เอาเดิน เอาเดิน เอา เอา สีน้ำตาลคือแม่เลย สีน้ำตาลคือแม่เลย ลูกกู ลูกกู
ช่วงนี้ไผเลี้ยงงัวก็ต้องสังเกตเบิ่งงัวนำพี่น้อง งัวไผที่มานอยู่
ตัวนี้สิได้สุดท้ายนี่ มันยังมานฮะ
งัวพังเฮาน่ะออกลูกยามนี่พี่น้อง ช่วงหลังเกี่ยวข้าว พู้นแหละ รอไปอีกเพื่อน้องมันสิออก ประมาณ 2 ชั่วโมงหรือ 3 ชั่วโมงพี่น้อง อย่างต่ำ แต่ว่าหลักๆ งัวนี่เพื่อน้องมันออก 4 ชั่วโมง
แม่นแล้ว
ลูกงัวพี่น้อง
บ่เฮิงงัวตัวนี้ เห็นโพลูโพลูเขาว่า
เออ ปกติงัวแม่งัวสาวมันสิเหิงเนาะ
มันนั่งกินข้าวคราวเดียวนึง
คันเฮาบ่ซ้อมบ่เผามัน มันก็ได้ไวเด้งัวนะ
ตะกี้พูดอยู่พู้น แล้วแม่จะมาบอกว่าจูงมาพี้
คันเฮาเผาซ้อมมันยืนเบิ่งมันแฮงนั่นออก แต่ว่าเวลามันได้ลูกต้องปล่อยมันได้เองพี่น้อง นอกจากว่าเฮิงๆ เฮาจั่งเที่ยวมาจอบเบิ่ง คันมันบ่ออกจั่งทำคลอดให้มัน ลูกมันบ่ใหญ่เนาะ ลูกมันโตบ่ใหญ่ มันออกไว มันออกง่าย
คืนบ่ได้มานเนาะ
แม่นอยู่ มันงัวมันตุ้ยเด้ มันเบ่งพี่น้องเอ้ย เบิ่งส่ำหนึ่งบ่ออก
แม่ตะแหล่มาเห็นแล้วยังว่า เอ้า งัวตัวซื้อมาซะแล้ว ซื้อมาแต่อันศรีวิไล
เริ่มแห้งอีก ช่วยจักหน่อยพุ้นแหละจั่งสิลุกแล่นได้พี่น้องเอ้ย
หานมหากะอันน้อยหนึ่ง สิหากะเนาะ
แต่ว่าเฮาสังเกตได้งัวสิได้ลูก เฮาเบิ่งนมมันพี่น้อง นมมันสิเบ่ง
เดือน 4 จักอยู่
แต่ว่างัวควายน่ะ คันได้อันช่วงนี้ก็บ่ตายหิวหญ้าปานใดพี่น้อง หญ้ายังงามอยู่ คันได้ยามแล้งน่ะมันอันนั้น
เดือน 4 เดือน 5 น่ะเบิด
แม่น มันเบิดหญ้ากิน
เบิดเลย ยามมันยังอยู่
มันกระแด้งแล้วมันบ่ได้กินหญ้า ช่วงนี้งัวได้ลูก คันได้ช่วงนี้ยัง ลูกมันยังสิได้ ยังสิพีอยู่พี่น้อง มันกินหญ้าได้
เพราะว่าหญ้ายังอันนั้นอยู่
แม่น
เขียว
หญ้ายังเขียวยังงามอยู่ แต่ว่าคันตกไปเดือน 3 เดือน 4 ขึ้นไปหาเดือน 5 นี่แล้วพี่น้อง ท่งนานี่บ่มีหญ้าเลย นับแต่ตอกเฟืองก็ยังแบบดอกเบิดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ได้กินต้มน่องงัวอีกแล้วพี่น้อง ไคแต่ว่าใบอ้อยก็อยู่ในข้างสวนพี่น้องเอ้ย อยู่ในสวนตัวเองตัดเอาโลด เฮาตัดใบอ้อยเอาน้ำให้มันกินมันก็ออกไวพี่น้อง การดูแลรักษางัวนี่ต้องรู้จักเด้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าพ่อบ่าวแป๊บนี่เคยอยู่ฟาร์มงัวมาก่อน เวลางัวไผได้ลูกแถวบ้านนี่เขาเจ้าสิมานำเพิ่นไปทำคลอดให้ เขาว่าแม่น้องเหมยมื้อนี้ พ่อสาววันนี่ก็เคยอยู่อันฟาร์มงัวคือกันพี่น้อง เฮารู้จักทำคลอดให้มัน แต่ว่าบางคน คนฟังเฮายังบ่ฮู้พี่น้อง เวลางัวได้ลูกก็ยังได้มานำกันอยู่
มาเด้อ มากินเด้อ น้ำไว้
ยังบ่สนดอก ยังเลียลูกอยู่ ลูกบ่ทันแห้ง
ได้อยู่เมื่อคืนน่ะ มันบ่ได้ตอน
เนาะ บ่ได้เมื่อคืน
โอ้ คันมันได้คืนนี่เว้ย
ได้เมื่อคืนนี่แล้ว บ่ได้กินฮอดน่องพู้นแหล้ว
มันซ้อมมาหลายมื้อแล้วนะ งัวตัวนี้นะ ยังว่าบ่ได้เอาลงทุ่งจักเทื่อ
แบบอันสิว่าคอนไซกับพ่อเพิ่นนั่นแหละ ซ้อมจนฮอดมื้อมันออกพี่น้องเอ้ย สังเกตงัว อย่ามันลักได้ลูก
แต่มื้อเช้าได้ไปแก้ ไปแก้เลย ท้องบกก็ว่า หางอตรงนึงแล้ว
แต่ว่าตัวใดเคยได้ลูก แต่ปีใดงัวมันเคยได้ลูกยามใดมันได้ยามนั้นเด้พี่น้อง เฮาต้องจื่อไว้ ใกล้เถิงขวบมัน มันได้อีก ต้องรอก่อนพี่น้อง กว่าน้องมันสิออก ใช้เวลาขั้น 2 ชั่วโมงอย่างต่ำพี่น้องเอ้ย
แพ้ก็มาเฝ้าอีก บ่ มันว่าได้ลูกแล้วแม่นเพิ่นแล้วมันอยากมาเฝ้ามัน โอเค มันเตะปากเด้อ แค่นี้ใหม่เขาใกล้บ่ได้ มันแล่นมาชนอยู่เด้อ มันเห็นหมาบ่ได้อีใหม่ ขนาดอยู่บ่ใกล้มันยังแล่นไปใส่โลด โอ้ย งัวเป็นไผอยู่บ่ ใหม่
ได้งัวแม่ก็ดีคือกันพี่น้องเอ้ย เลี้ยงไว้ในคอกเสริมกันไปเรื่อยๆ แต่คันได้งัวเถิกเฮาผัดได้ขุน ผัดได้ขายออกได้บัดนี้
สิได้ขุนแล้วหมอน่ะปีนี้หมอโตโน่ หมอใหญ่
แต่ว่าฝั่งเฮานี่งัวควายมันก็บ่ค่อยเป็นราคาปานใดเนาะ
แม่น
งัวเถิกส่ำหนึ่งก็มี ใหญ่ส่ำใดส่ำหนึ่งเลย มีแต่ 6,000 7,000 พี่น้องเอ้ย แต่เก่าราคางัวตัวน้อยๆ นี่ก็เป็นหมื่น
โอ้ย
คุมื้อนี้งัวบ่อยากเป็นราคาปานใด แต่ค่าเขาเจ้าว่าตั้งโฮงฆ่าสัตว์นี่งัวก็บ่ค่อยเป็นราคา งัวมันหลาย นี่แหละ มีงัวมีควายก็พอได้บรรเทายามเป็นเวียกพี่น้องเอ้ย เป็นเวียกก็อาศัยงัวอาศัยควาย แต่ว่าฝั่งเฮานี่เขาเจ้าว่าขุนงัวหลายพี่น้อง
เออ แถวนาพอง
ขุนงัวเถิก เขาเจ้าขุน
แถวนาพอง
เอาหญ้าเอาหยังให้กิน แม่น ลงไปสายท่านี่พี่น้อง เขตสายนาพองลงไป
หลายผู้ไทยน่ะขุนงัว
แบบเขาเจ้านาท่งหนึ่งเขาเจ้าปลูกหญ้าเบิดโลด ได้งัวหลายก็ดีคือกันเด้พี่น้อง
บ่มีมาพอได้แก้เด้
แม่น
จะเป็นอันอุ่นมา
สมมุติว่าเป็นนั่นเป็นนี่มา เฮาก็ยังพอได้อันนั่นพี่น้อง
มีของก็ดีแนวหนึ่งเลย
แถวบ้านเฮานี่งัวมีคู่เจ้าพี่น้องเอ้ย อาชีพเลี้ยงงัว นั่นแหละพี่น้อง รอเบิ่งจนกว่ามันสิออก ประมาณ 2 ชั่วโมง หรือ 3 ชั่วโมง จั่งสิอันเห็นน้องมัน มื้อนี้ต้อนรับสมาชิกใหม่พี่น้อง สมาชิกสาววัน งัวได้ลูก ได้ตัวแม่พี่น้องนะ เอาล่ะพี่น้องจ๋า มาฮอดนี้ก็สิขออนุญาตลา ขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่าวแป๊บสาววันนะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็สิอยู่ในนี่แหละ บ่ได้ไปไสดอก อยู่ฮั้วอยู่สวนคือเก่า
แม่นพี่น้อง
ไปแล้วพี่น้อง สบายดี
เมือกาแฟเมือบัดนี้ไป
รอพู้นแหละ จนกว่ามันสิได้น้องพู้นแหละ คอยจอบเอาพี่น้อง
มาแม่กาแฟมาแม่ เออ มาไว้ไว้ มาลูกมา เตะเจ้าของมาเด้อ